สวัสดีกันนะครับผม ผม E-Close ครับ โอเค เราก็จะมาต่อกันนะครับ ต่อกันที่ Resident Evil 3 Nemesis โอเคครับ ผมก็จะมาโหลดเกมต่อ เราจะลองสู้กับ Nemesis ให้ได้ผู้ชมดูสักครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นผมก็จะไม่สู้ให้ดูนะครับ ถ้าผมตาย ผมก็จะขอตัดคลิป ผมจะไม่ขอสู้ โอเคป่ะ โอเคครับ Memory Card 1 ครับ เซฟที่ 4 <coughs> รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม มันกำลังรันข้อมูลนะครับ โอเค โอเค เราก็ part ที่แล้วเราเตรียมของที่เราจะใช้ไปหรือยังวะ โอเค น่าจะเตรียมแล้วมั้ง ของที่จะใช้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วครับผม ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรมาโผล่ในช่องนะ โอเค ผมก็จะเอายาไปสัก3อันมั้ง คงน่าจะพอนะครับผม กระสุนก็มี50กว่านัดเอง ดู ให้เยอะหน่อยก็ไม่ได้ ขี้งก โอเคครับ เราก็จะ ที่เราเผื่อไว้ช่องหนึ่งนี้ก็ เราจะไปเอาชะแลงนะครับผม ชะแลงที่เราได้มาเปิดไว้ แต่เรายังไม่เอาครับ เราเปิดไว้จาก part ก่อนนะครับผม โอเค การสู้กับเนมิซิสตรงนี้นี่ คือผมต้องใช้คาร์ลอสเป็นกำบังจริง แต่ถ้าคาร์ลอสตายนี่เราก็แพ้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นพยายามจะใช้คาร์ลอสเป็นกำบังเยอะ เอาพอดีพองามก็พอแล้วนะครับ โอเคครับ โอ๊ย อะไรมา อ๋อ ตรงนี้มันให้ใช้แฉลงนะครับผม ในการดึงขึ้นมา โอเค อุ๊ย เสียงอะไร
What's that?
นั่นไงคาร์ลอสครับผม
Calm down, lady. I'm no zombie.
โอเค ฉันไม่ใช่ซอมบี้อ่ะ
My name's Carlos, Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force.
ฉัน ชื่อ คาร์ลอส
What's your name?
Jill,
ฉันชื่อจิวนะ
did you just say you belong to Umbrella's army?
เธอใช่ ไหมที่เป็นคนส่งสัญญาณวิทยุอันนี้ผม
Yeah,
แปลมั่วนะ
we came all the way out here to save you civilians.
ครับผม อย่าไปสนใจ คำที่ผมแปลนะครับ
But the mission went bad the minute we landed.
โอเคครับ นานไง โจทย์มาครับผม
How did he find me?
ชิบหายแล้ว โอเคครับ เราก็จะสู้กับมัน แค่ครั้งนี้เท่านั้น Run into ผมจะเอาอันบนแล้วกัน โอ้ยชิบหาย
This way.
โอ้โห ชิบหายแล้ว เราจะเอายังไงดีครับ ผมจำเป็นต้องใช้คาร์ลอตจริงๆนะ เอาเราจะขึ้นไปสู้แล้วกัน โอเคครับ เราก็จะขึ้นไปสู้กับมัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมขอ ป้องกันการเสียชีวิตไว้ก่อนนะครับ โอเค ไปกันเลย เตรียมตัววิ่งครับ อ๋อ ไอ้หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด ห้านัด หกนัด เจ็ดนัด หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด โอเค ดูเหมือนคาร์ลอสมันจะ ใกล้ตายแล้ว มาเร็วๆคาร์ลอส โอ้ย ไอ้ โอ้ยโดนจับ โดนจับ โดนจับ ปล่อยดิ ปล่อย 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 ลุก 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 จิ๋วลุก เร็ว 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 คาร์ลอสมันจะตายแล้ว เชี่ยโดนจับครั้งเดียวเอง โอ้ คาร์ลอสตายไง โธ่ ชิบหาย เอาละนะครับผม ผมก็จะขอ หยุดสักนิดนึง ผมขอสู้กับ เนมิซิสก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วค่อยมาต่อกันนะครับ โอเคครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับผม เมื่อกี้นี่ เราก็เมามันกับการฆ่าเนมิซิสนะครับ โหกว่าจะตายครับผม คาร์ลอสไม่ใช่เดินขาลากเหรอ อ๋อ ยังครับ คือแบบผม ครั้งแรกครับ ผมจะให้ตัวลอสเป็นคาร์ลอสเป็นตัวล่อครับผม แล้วผมค่อยยิงให้มันหมอบครับ คาร์ลอสมันเลยเจ็บท้อง เอาละครับผม แล้วคราวนี้ผมก็เลย เอาคาร์ลอส เป็นตัวยิง เดี๋ยวผมเป็นตัวล่อมันครับ แล้วผมเมื่อกี้นี่ผมตายไป10กว่าทีได้มั้งนะครับผม กว่าจะฆ่ามันได้ครับ นี่ถือว่าฆ่ายากมากเลยนะครับผม ผมชอบฆ่ามันแบบ ตอนที่มันถือแบบบอมไง ฆ่าง่ายกว่า
Wait. I have to ask you something.
แต่เสียยาเยอะ
I know. You want to ask me out? All the foxy ladies love my accent.
อะไรอะ ไม่ได้ยินหรอก
It drives them crazy.
ฉันไม่รู้เรื่อง
What?
อะไรนะ
Dreaming.
แกพูด อะไรหมาหมา
Tell me, why did Umbrella send your team in?
เราเพิ่งฆ่าไอ้
We're here to rescue the civilians.
เฮียนั่นได้ กว่ามันจะตายตายหลายทีเลย
Don't lie to me. Umbrella is the reason why this whole mess began.
อัมเบร่าเป็นอะไรนี่แหละ
Look, we're just mercenaries, hired hands. Do you really think the master would tell his dogs why they have to retrieve the stick he just threw?
หรือว่าอ๋อ ไอ้ คาร์ลอสนี่เป็นทหารรับจ้างของอัมเบร่านะครับผม
If you want answers, you should talk to someone else.
อัมเบร่านี่จ้าง มา
I am not with Umbrella.
อะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องมัน
Believe it or not, we're only here to rescue the civilians.
ไม่มี เวลาอ่านนะครับ
If you can trust me, then help us.
ใครที่ เข้ามาดูแล้วชอบก็
Think about it.
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับผม โอเค เราก็จะไปกันต่อนะครับ ขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง เราเจ็บท้องแล้ว เราต้องหาห้องน้ำ โอเค ขอเซฟก่อนไหม ไม่เซฟหรอก โอเค เราก็จะเก็บปืนพกบอกนี้ไว้นะครับ กระบอกนี้ แล้วเราก็จะเอามา โอ้ย กดผิดครับ ขออภัย โอเค จัดเรียงของแป๊บหนึ่งครับ เอาปืนไว้ชั้นนี้ เอายาไว้ชั้นนี้ อ้าว ชั้นนี้ โอเค ไหม ไม่โอเคครับ เอายาไว้ชั้นล่าง โอเคแล้ว เราก็เอามีดไว้ชั้นนี้ อย่างนี้ครับ รวมปืนก่อนครับ ประกอบปืน ปืนนี้มันมีความสามารถพิเศษคือ สามารถยิงหัวกระจุยได้ในนัดเดียวนะครับ ความสามารถพิเศษของมันครับผม โอเค เราก็จะไปกันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้เราก็เพิ่งเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยมาก ตายเป็นสิบสิบทีได้อะสู้กับเนมิซิสนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ โด นี่เราก็จะไปเอาแมกนัมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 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 ไปเอา อ๋อ ขอเซฟก่อนนะครับ กันหาย เดี๋ยวเราได้สู้กับเนมิซิสใหม่ชิบหายเลย โอเคครับ เราก็จะไปทางนี้ครับ เรา ผมสงสัยครับ ว่าประตูนี้มันมีไว้ทำอะไรครับ มันไปไม่ได้ คือแบบใช้กุญแจผีแล้วมันยังไปไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับผม เผื่อข้างในมีอะไรแจ่มๆอย่างเงี้ย โอเค ตรงนี้มันให้ดันนะครับ เราก็จะดันไป ดันไปทีละนิดทีละน้อย เพื่อไปกดสวิตช์ปุ่มสีแดงๆอยู่นี่ครับ ปุ่มสีแดงๆ โอเค ขึ้นไปเลยครับ กดเลยนะครับผม อย่ารอช้า โอเค yes แล้วเราก็ลงครับ ไม่มีอะไรมาก แต่อย่าลืมเก็บสเปรย์ตรงนี้นะครับ สเปรย์หายากครับ ต้องเก็บ โอเค ไปกันต่อครับ แล้วประตูไม่เปิดให้เรากดปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับ เปิดมาครับ อ้าวจะกุยอ่ะ ไฟมาจากไหนกัน ไฟบรรลัยกันเหรอเนี่ย โอเคครับผมเราก็จะไปต่อโอ้ย ไอ้สัตว์ ชิบหาย นึกว่าเนเมซิสกระโดดมาอีก แล้วเราก็จะได้ตกใจไอ้สัตว์ ตกใจ มันเล่นซะให้เราหัวใจวายตายไง โอเค เราก็ไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับ เราก็จะมาเทสลองกับตัวนี้นะครับผม ลองประมาณสักกี่นัดวะ อยากยิงหัว ดูไม่ตาย หัวไม่แตกอีก อยากแบบยิงหัวแตกไง ความสามารถพิเศษมันออกไงครับผม โอเคครับ รอให้มันเดินมาครับ เดินมาดีน้อง เดินมา เดิน อุ้ย เอ้ย เดินเร็วด้วย โด นักวิ่งไง ขนาดเป็นซอมบี้ยังเดินเร็วอีก ถ้ากระสุนหมดเมื่อกี้ทำไงอ่ะ ไอ้สัส คิดหนักเลยนะ คิดหนักเลย บอกให้ น้องก็จบไม่สวยแน่ นอนตายตรงนี้อีก โอ้โห ลุกไหม อุ้ย ลุกเฉยเว้ย โอเคครับ เราก็จะรอดมาครับ รอดมาครับผม ตายไหม ตาย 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 ตายไหม ตาย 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 โอเคครับผม เราก็จะฆ่ามัน เพื่อเราจะไม่ได้มาเอาไฟ เอาอะไรนะ กระดาษอะไรสักอย่างหนึ่งครับ โอเค อะไรนี่แหละ C โอ้โห กระสุนหมดพอดีเลย เหลือ29นั่นเองจะไปได้ไงเนี่ย คิดหนักเลยนะครับผม ทางไปนี่อีกไกลเลยนะครับ แต่ผมก็เคยทุกข์ยากกว่านี้มาแล้ว กระสุนเกลี้ยงเลยครับผม ได้วิ่งเอา วิ่งหลบ ทางนั้นหลบทางนี้เอา แต่ก็เล่นจบได้นะครับ ผมไม่คิดจะเล่นใหม่ครับ ไปกันต่อนะครับ คือเราก็ได้ เมื่อกี้นี่เราขึ้นมาเอาเม็ด กรีนแกรมนะครับผม เอาไป อ๋อ ลืมเฉยเลย ลืมเอาบูแกรมมาด้วย เราต้องกลับไปที่ห้องเมื่อกี้นะครับ เพื่อไปเอาบูแกรม งั้น ผมก็จะขอ หยุดไว้ก่อนนะครับ ผมขอกลับไปเอาก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับผม เมื่อกี้เราก็กลับไปเอา กรีนแกรมกับบูแกรมนะครับ เพื่อเอามาใส่ตรงนี้ครับผม เพื่อเปิดทางครับ เราก็จะใส่กรีนแกรมเลยนะครับ สองนี้ใส่อันไหนก่อนก็ได้ครับ มีค่าเท่ากันนะครับ โอเค มันดูเหมือนไฟยังไม่ไหลผ่านหมด เราต้องใส่อีกอันนะ บูแกรม โอเค ไฟกระพริบแล้ว ประตูเปิดแล้วอ่ะ แล็คคู เอ้ย พูดผิดนะผม ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ แล็คคูซิตี้ อะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปกันต่อครับ คือประตูตรงนี้มันยังเปิดไม่ได้ครับ มันมีอะไรดันอยู่ข้างในนั่นเอง แต่มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ เพราะเรากลับมาเราจะได้เปิดฉากกับมัน โอเค เราก็อย่าเพิ่งไปเปิดฉากกับมันเลย ไปกันต่อที่ เราก็จะไปรถไฟนะครับ รถไฟใต้ เอ้ย ไม่ใช่ใต้ดินนี่ วิชิบหาย มาแต่ต้นเหรอ ชิบหาย โด เล่นมาดักหน้าเลย ดีนะที่วิ่งผ่านมาได้เนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้ก็ใช้สัญชาตญาณในการวิ่งนะครับผม ทุกครั้งผมก็จะยิงมันนะครับ แต่ตอนนี้กระสุนจำกัดมาก เดี๋ยวค่อยกลับเอาดีกว่า คงไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกมั้งเนาะ โอเคครับ เปิดประตูไปตรงนี้ก็จะ ชิบหาย เจอกับซอมบี้ฝูงใหญ่ โอ้โหโดนระเบิดตุ้มเดียวตายเกลี้ยงเลยครับผม แขนก็กระจุยไปอีกข้างครับ สัดส่วนในร่างกายนี่ถือว่า หายหมดเลยนะครับผม ไม่เหลือเลย อะไร ชิบหาย ไอ้เฮียนี่ไม่ตายอีก เข้ามา เข้ามาดิ ตายไหม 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 ตายครับ ชิบหาย รู้อย่างนี้ยิงระเบิดแต่ทีแรกแล้ว ปล่อยให้มันเปลืองกระสุนหรอก ตัวหนึ่งนี่ยิงก็ประมาณสัก8 นัดมั้งครับผม ตัวหนึ่งนะครับ ยิงประมาณ8 นัดถึงจะตาย อะไรไม่รู้ครับ ไปกันต่อ
You're one of the survivors from the rescue team, right?
ไอ้นี่ ชื่อว่านิโคไลนะครับผม
I just ran into your teammate, Carlos.
How did a girl like you manage to survive?
เป็น เพื่อนกับคาร์ลอส
Hey, I'm no ordinary civvy.
โอเค
I'm a member of STARS.
มันเหมือนจะพูดจะ
STARS.
ทักทายกัน ยังไงก็ไม่รู้
You mean the RPD Special Force Team?
จิวมาจากหน่วยสตาร์
Hey, is someone wounded back there?
เฮ้ย ตรงนั้นมีคนเจ็บนี่ไหม ใช่ไหม ไอเฮียนี่ชื่อว่า
Oh,
มิคายเหรอ
this looks bad.
They're coming.
มิคายใช่ไหม
Get ready.
ถ้าไม่ถูกก็ข
Fire.
ออภัยครับ
Fire!
มันเพ้อใหญ่แล้วครับผมโอ้ย
Stay together!
โดนกัดได้
Calm down.
แล้ว มันจะลุกขึ้นมากัดเราไหมเนี่ย
You're safe now. Everything is going to be okay.
ดู มีการปลอบใจด้วย ไม่เป็นไรนะ <laughs> แปลมัวนะครับ ไม่เป็นไรนะ เราใกล้จะได้ออกจากแรคคูแล้ว
So, Jill, did you decide to help us out?
สวัสดี จิล เจอกันอีกแล้วนะ
It looks like we're the ones who survived. We should work together.
เธอนี่หนังเหนียวจัง <laughs> แปลมั่วนะครับผม โอ เค
No, we can't trust her.
อะไร วางแผนเหรอ
Why? But, Sergeant, we need her help.
โอ เคครับ
Our unit's down to you, me, and Lieutenant Mikhail.
เราก็วางแผนกัน
That's it.
อยู่ครับ
And Mikhail's hurt bad. If we don't cooperate, we won't be walking away from this mission.
โอ้ย ปรึกษากันนานจังวะ ไอ้เฮียนี่ก็ ตอบดิ
Fine. Then let's go over our plan.
โอ เค
We're moving to the clock tower area, which is the designated landing zone for the extraction chopper.
ถ้างั้น จิวเธอ ไป เอาของที่ต้องใช้ในการ ขับรถไฟ
Once we get there and give the signal, the chopper will fly in and pull us out.
มา เช่น น้ำมัน สายเคเบิล แล้วก็
That's a lot of ground to cover.
อะไร จำชื่อไม่ได้
I don't think we can make it on foot.
โอเค
The main problem we have is that the landing zone is cut off from here by the fire.
พูดอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ
So we have no choice but to use this cable car to navigate through it.
พูดให้มันเข้าใจหน่อยดิ แปล ไทยดิ
Fortunately, we can also use it as a moving shield to get us through the worst areas.
มึงพูดภาษาไทยให้กูฟังดิไอ้สัส
That works for me. Good plan, sir.
อ้าว
Okay, people, let's get moving.
คัตซีนนี้แม่งโคตรยาวเลย
Jill, put this on.
โอ้โห ผมทักทีเดียวเลย จบเลย มันกำลังพูดกันมันปากเลยทีเดียว โอเคครับ นี่ก็เป็น กุญแจ ไม่ใช่กุญแจดิ ประแจ ประแจนะครับผม โอเค เราก็จะไป ตรงแยกอีกแยกหนึ่งที่เรา วิ่งมานะครับ แต่สงสัยเราต้องวิ่งฝ่ากับซอมบี้อีกแล้ว ทีนี้มาเป็นฝูงเลย อ๋อ อย่าลืมครับ อย่าลืม มีกระสุนลูก อ๋อโห ผมว่าอย่าลืม แต่มันดันไปเข้าประตูไปได้ มันคิดยังไงวะ โอเคครับ โอ้โห part นี้ก็19 นาทีแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มีใคร เราไปช่วยมิคายกันครับผม มิคาย เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแล้วมิคาย รอก่อน อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มันซัดเรียบเลยว่ะ โอ้โห มีอีก มีอีก เมนยังมีอีกครับผม โอ้ มิคาย ทำไงดี อะไรอะ อะไรในมือ เพียง อ๋อ ระเบิดครับ เนื้อก้อนหินไง โอ้ มึงสุดยอดจริงๆเลย
Mikhail, do you have some kind of death wish?
ใคร เป็นอะไรไหม
My people,
ไม่ ฉันไม่เป็นไรเธออย่ามายุ่งกับฉันเลย
they were wiped out by these monsters. I can't stop just because I'm wounded.
เธอรีบไปหา ของเถอะฉันจะได้ออกจากแรค คูซิตี้
But can't you see those monsters are also the victims of Umbrella?
ไม่ได้ หรอกเธอ ฉันต้องรับรองความ ปลอดภัย
Are you accusing me of taking it out on them?
โอเค ถ้างั้น
You don't seem to understand something. We're not really involved with the company.
อะไร ถ้างั้นอะไร โอ้ย ฉันขอนั่งพักสัก
There's no reason for any of us to take responsibility for this mess.
หน่อย ยิงปืนแล้ว ปวดแก้วหู ปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้ว
I know that. And right now, that's the only reason why I'm trying to cooperate with you.
โอเค งั้นเดี๋ยวฉัน จะพา นายขึ้นไปบนรถไฟ หลบอยู่ในนั้น โอเคไหม โอเคจ้ะ <laughs> มั่วนะครับผม สเต็ปผมคือมั่วครับ
Sorry.
อะไร
I feel so useless.
ขอโทษ ฉันขอโทษ
Don't.
ที่ฉันออกไป
You fought hard and have the wounds to prove it.
ข้างนอกเมื่อ กี้ โอ้
I'm still alive.
ฉากนี่แม่ง
My men aren't.
ผมไม่รู้จริงนะ ครับ
Don't think about that now.
ผมเล่นมาผมไม่เคยเจอ cutscene นี้
Just
ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละ cutscene เนี้ย โอเคเราก็จะไปกันเลย มันมีได้ไงวะ อ๋อสงสัยเรากลับเข้าประตูมั้งมันเลยมาเจอ cutscene เนี่ย เอาให้ต้องเดินใหม่เลย ไม่เป็นไรแค่นี้เอง เราไม่เดินเราวิ่ง <laughs> โอเคครับผม โดดลงไปต่อนะครับ อันนี้ครับศพนี้มันจะมีกระสุนปืนลูกซองนะครับ นี่ครับผม ที่แรกผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ลองสำรวจดู มันก็เลยเจอกระสุนลูกซองครับ ก็หวานหมูเลยนะผม ใครที่ยังไม่รู้ก็ดูไว้นะครับ โอเค ส่วนไฟล์เกม ก็หาโหลดได้ตามเว็บตามเน็ตนะครับ ผมก็โหลดออกมาจากอินเทอร์เน็ตครับ ครับเราก็จะเก็บมาอันเดียวครับ เก็บมาเยอะมันเปลืองครับ ไปกันเลย เราจะไม่เสียเวลามาก เพราะเรามีภารกิจที่ต้องไปทำอีกเยอะ อีกเยอะมาก โอเค ผมว่าเราต้องใช้ลูกซองแหละ ไอ้ยะ โอ้ย นี่ไงครับ เหตุผลที่ต้องใช้ลูกซอง เพราะว่าปืน handgun ธรรมดาเอามันไม่อยู่ครับผม เฮ้ย เดี๋ยว gunpowder B เหรอ ยังไม่เก็บแล้วกัน ใช้ลูกซองมาเลยนะครับ เอ้ย เปิดทางครับผม อ๋อ สองตัวนี้ก็ยังกัดกินกันไม่เลิก แล้วก็วิ่งครับ เราก็ โอ้ย จะวิ่งกลับหลังทำไม ชิบหาย เกือบโดนไง ก็เมื่อกี้มันสงสัยมือไปโดนนะครับ มันเลยวิ่งกลับหลังเอง ขอคอมไบกันนะครับ โอเค กระสุนเหลือ 14 นัด ลูกซอง เราก็จะประหยัดกันนิดนึง เราก็จะเอา handgun ถือ handgun ดีกว่า ลูกเยอะ พอประทังชีวิต เจออะไรจะได้ยิงตอบโต้ได้ครับ มีน้องหมาไหม ไม่มีนะ อย่ามาแบบทำให้เราตกใจนะ ไม่ชอบนะ โอเคครับ นี่ครับ เราก็จะเอานี่มาหมุนตรงนี้ครับผม โอ้ย หัก หักด้วย เราก็จะใช้ประแจครับ ประแจในการหมุนซ้ำอีกรอบ จิวนี่มีความสามารถนะครับ ความสามารถเยอะ โอ้โห part นี้ก็เลยมา 24 นาทีแล้ว เอาไงดีวะ งั้น part นี้ก็จะเวลาก็จะเยอะหน่อยนะครับ ผมแถมให้เลย ปกติผมจะเอาไม่เกิน 25 นาทีนะ งั้น part นี้ถือว่าแถม อะไร
Jill!
จิ้ว โอ้โห เสียง
Hey, the zombies are getting restless.
ดูเหมือนซอมบี้จะ
I know.
ไม่มีในตอน นี้
I can hear them. What's going on?
โอเค เดี๋ยวฉันจะไปสำรวจอะไรสักอย่าง โอเคครับ เราก็จะเดินไปสำรวจ ห้องนี้นะครับผม มีอะไรไหม เราก็เดินสำรวจไปทีละเล็กทีละน้อย เหมือนจะเป็นตู้อะไรนี่แหละ เดินเข้าไปไม่ได้ด้วย ไม่มีของให้เก็บเลยเหรอ โอ้ งกเกิน สายน้ำมัน ถ้าไม่อ่านผิดนะ เก็บ โอ้ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย โอ้ กระจอกว่ะเฮ้ย ทางนี้นะ มีออย
Jill!
จิว
What's wrong?
อะไรล่ะ
They're coming!
ซอมบี้ กำลังมาทางนี้
They must have sniffed us out. They know we're here.
Hey, calm down.
เฮ้ย หาทางหลบ
Any objections to my playing hero this time?
ไม่ เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันออกไปรับมือเอง
What are you doing?
ไม่ได้นะคาร์ลอส
Carlos!
มันอันตรายอ่ะ โอเคครับ เราก็ต้องขอไปช่วยคาร์ลอสก่อนแล้วกัน ดีสุดแล้ว เฮ้ย อะไรวะ
Eat this!
โอ้โห มึงเอาอยู่ไหมเนี่ย ตายแน่นอนครับผมว่า เฮ้ย เขาออกไปเร็วๆเร็วๆเร็วก่อนคาร์ลอสมันจะตายครับผม โอเค โอ้โห ตายเลย
Carlos!
คาร์ลอสตาย โอ้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงวะเนี่ย
No!
ไม่นะ คาร์ลอส ไม่ โอ้โห จิวเสียใจครับ โอ้โห ไอ้เฮียนี่ไม่ตาย
Relax. I'm not dead yet.
มันเล่นแบบเราตกใจหมดเลย
Are you okay?
นึกว่าคาร์ลอสแม่งจะตายอีก เธอเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไรหรอก
I'm fine.
ฉันแกล้งตายเฉยๆ
That hero stuff is harder than it looks.
อะไรอะ โอ้ จะเดินหนีกันเฉยๆแหละ
Okay, I'm gonna scrounge up some equipment.
โอเค
There might not be any at our destination.
อะไร อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใหม่นะครับ เรายังไม่ทันได้เอาอะไรไปเลย โอ้ช่องเหลือ3ช่องเอง ยาก็จำเป็น โถ ทำไงดีวะ โห อยากได้อะ กินยาแล้วกัน โอ้ เก็บสเปรย์ไหม ผมอยากได้ยานะ ดี ยาก็ดี โน้ยก่อน ถ้างั้นก็ part นี้ผมก็ขอจบก่อนนะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ โอเค ไว้ part หน้าเราค่อยมาต่อกันนะครับผม สวัสดีครับ